หนักเลย กดว่าของเราลงไป หน่อยแล้วแกงล้วนๆมันได้มันมันมันก็จะไป มันจะแทรกตอนมะละกอสับนี่แหละ ฮะ
ไอโรคหัวใจไหม
ฮะ
อร่อย
ไม่มี ไม่ได้มีอยู่ใน เมื่อวานเนี้ย
สวัสดีครับเชฟ
ครับ
วันนี้เชฟวันอังคาร
วันนี้เรา เหมือนเดิมวันนี้ตลาดคลองถม สามย่านระยอง
เมนูอะไรครับเชฟวันนี้
วันนี้แกงป่ามะระขี้นกกับ อ่าปลากด ปลากดแก้ว
นี่ครับมา
อืม
ปรากฏนี่ปรากฏตัวผู้ตัวเมีย
ปรากฏว่ามันเป็นปลาคัง
เออเออ
ทำไมไม่เอาสามเมตรคูณสามเมตร พี่เป้มีสามเมตรคูณสามเมตรไม่ใช่
ตอนแรกเขาคิดเมนูตอนที่ยืนยืนอยู่นี้เขาบอกเขาจะไปซื้อมะละกอนะ
ใช่แต่ไปเจอ
ไปท่าไหน
มันก็มะระเหมือนกันแหละเพียงแต่มันต่างกันนิดหน่อยอันนี้มะระขี้นกอันนั้นมะระกอ
อ๋อเหรอ อ๋อ
มันก็มะระด้วยกันนั่นแหละ
อืม
เนี่ยโครงพี่เป็นอย่างเงี้ยนะผมบอกให้พี่ โอเคทำได้ไหมถ้าเราเต็มเราทำทำได้ไหม ไม่ต้องโดนอะไรด้วย
อืม
ระหว่างทางสุดทะเลาะกับผัวผัวทิ้งไว้ข้างทาง
ปลาตัวผู้มีหนวด
ปรากฏปรากฏปลาดุกมีแต่ตัวผู้นั่นแหละมีหนวด
พี่ทอม มาแย่งที่นั่งลูกเนี่ย พงมันอ่ะ
ฟันเฟิร์
<coughs> โอ้โหเฮ้ย อร่อยแน่
ฮะ
ไอโรคหัวใจไหม
ฮะ
อร่อย
ไม่มีหนักเลย อืม เดือดแล้ว เราก็ใส่ปลา กดว่าของเราลงไป
ขนาดเคี้ยวข้างหน้านะ ตรงฟันมันไม่เข้า อ่าไปแหลกมาก กินได้แต่น้ำกับข้าวก็คืนน่ะ ไม่ได้เคี้ยวแบบ คืนคืน
หม้อของหม้อเล็ก
ควันควัน ไม่เคยกินแกงปลาใส่มะระเลยวันนี้วันแรก
กะปิมันก็ทำอร่อยนะ
รสดี ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ไม่เป็น
อืมเป็นง่าย
อืม
บอกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพรากันต่อไป
นี่มันก็ก็ดูแล้ว
เนี่ยเป็นไงมี ปั๊บเข้าไป
มาเป็นก้อนเลย
ไงกินออกแล้วกินออกแล้วเดี๋ยวเราต้มให้กลิ่นใบกะเพราออกสักแป๊บหนึ่ง งั้นมันก็จะออกไปเองใช่ไหม
ใช่
จะตรงเข้าตัวอำเภอเลยทะลุข้างหลังเข้าปาจีน พอออกจากพอออกจากปาจีนก็ ไอ